You're stuck on me in my laughing eyes. I can't pretend though I try to hide. I like you. I like you.
สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ RUNNA อีกแล้วนะ คะ
I think I felt my heart skip a beat.
ก็ อย่างที่รู้กันนะคะว่าใกล้จะเข้าช่วงวัน Valentine แล้ว ก็ไม่พลาดนะคะที่จะมาอัดคลิปนะคะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับสาวๆที่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งหน้ายังไงดีสำหรับ Valentine นี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็คงจะมีนัดเดทกับผู้ถูกไหมหรือถ้าไม่มีนัดเดทก็ไม่เป็นไรปีนี้อยู่กับเพื่อนได้สบายๆใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็จะมีทริคนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลย วันนี้ก็จะเป็นในลุคของที่แบบว่ากลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้นะคะ เน้นบางเบาแต่ปกปิดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงถูกใจนะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน หรือว่าถ้ามีข้อติชมตรงไหนอยากจะแนะนำอะไร หรือว่าถ้าในวันนี้RUNNAทำอะไรไม่ถูกต้อง ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ยินดีรับทุกความคิดเห็นค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอฉีดเป็นน้ำแร่หน่อยนะคะ ตัวที่ใช้อยู่เป็นตัวที่ชอบมากนะคะ ก็คือ Fresh Drop นะคะ Fresh Drop ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นขวดเล็ก ตอนนี้มันจะเป็นรุ่นของอ่า Peari Pie นะคะ เป็นรูป Peari Pie แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเก่าแล้ว ตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่หาไม่เจอ ชอบมากเป็นพิเศษเพราะว่าฉีดแล้วรู้สึกว่าแบบมันมีกลิ่นมะเขือเทศนิดๆอ่ะ รอให้แห้งแป๊บหนึ่งค่ะสำหรับตัวแรกเลยนะคะ ที่จะใช้ลงในวันนี้ก็คือนี่เลย ตัวนี้นะคะคือ Capsule Total Dream Skin นะคะจาก Dior ค่ะ ก็เป็นการลงตัวแรกในการเตรียมผิวนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยมันจะแบบ เป็นแบบสีสีชมพูเบจๆแบบนี้นะคะ ใช้นิดเดียวจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะ เป็นการเตรียมผิวนะคะ สมชื่อเขาเลยค่ะ Dream Skin ก็จะทำให้อ่าปรับให้ผิวหน้าของเรานะคะ กระจ่างขึ้น ดูมีออร่าเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถแบบว่าใช้เป็นแบบ primer ไปในตัวโดยที่ไม่ต้องลง primer อีกเลยนะคะ บำรุงด้วย พอเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวแล้วเรียบร้อย ตัวต่อไปนะคะที่จะใช้ลงก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของ แม็ก นะคะ เดี๋ยวจะใช้ลงใต้ตาก่อน ซึ่งสีที่ใช้นะคะเยินนิดนึง อ่า จะเป็น สี <laughs> เยินมาก อายมาก สีนี้ สีนี้นะคะ เพราะว่าสีนี้ก็จะมีแบบมีความเป็นสีส้มอิดๆนิดนึงนะคะ ก็เป็นใช้แทน corrector นะคะ เพราะว่าวันนี้ ตาค่อนข้างที่จะแบบช้ำจากการนอนดึกเนาะ ก็เดี๋ยวลงไปก่อน แล้วก็ค่อยลงคอนซีลเลอร์ทับอีกทีนึง ลงบางๆพอค่ะ เพราะว่าเราก็คง ไม่อยากที่จะ หน้าหนา หน้าเป็นแบบแผ่นๆยิ้มทีแบบเห็นรอย ร่องรอยอารยธรรมอะไรอย่างนี้นะ เราคงไม่อยากแบบว่าแต่งแบบนั้นไปหาผู้ชาย ก็เดี๋ยวลงตัวนี้เพื่อปรับพื้นสีผิวก่อนนะคะ ตัวต่อไปนะคะ วันนี้ก็ต้องการลุคที่ ปกปิดแต่บางเบาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปออกเดท เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะขอเลือกใช้เป็น cushion นะคะ นะคะ เป็น cushion จาก Laneige นะคะ บี บี cushion ค่ะ เบอร์ที่ใช้อยู่นะคะ เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็น natural นะคะ ก็ไปถามที่เคาน์เตอร์เขาได้นะ เขาก็จะช่วยเลือก ซึ่งอีกตามเคยเป็นตัวที่ใช้มาแบบเยินมากแล้วเช่นกัน ชอบตัวผลิตภัณฑ์เขานะคะ แต่ว่าแอบติตัวพับนิดนึงอ่ะ ใช้ไปเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อ่ะ เป็นอย่างนี้แล้ว <laughs> ดูดิ แต่แต่คือตัวไอเนี้ยก็โอเคใช้แล้วหน้าไม่ลอยชอบ เพราะแบบว่าเจอ cushion บางตัว ปกปิดดีจริง แต่มันลอย
You're stuck on me in my laughing eyes. I can't pretend though I try to
ตัวต่อ ไปนะคะ
hide I like you.
ก็เดี๋ยวจะลงเป็น คอนซีลเลอร์ ที่เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของนานะคะ สีคัสตาร์ดค่ะ ลงไม่เยอะ เดี๋ยวแตก มือก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นฟองน้ำ ใช้เป็นพับ เป็นแปรง เกลี่ยมัน
You're stuck on me in my life.
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมา contour หน้ากันนะคะ โดยใช้ตัวนี้หาแทนพวกที่เป็นแบบว่าเนื้อครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าพอใช้เนื้อครีมเข้าไปเนี่ย มันจะค่อนข้างมีความเหนียว ความเหนอะหรือไม่ก็มีความหนานิดนึง นี่จริงแบบใช้นิดเดียวจริงๆอะ เนื้อบางเบามาก ดีมาก แล้วเราก็ใช้แปรงนะคะ เป็นแปรงแบบแปรงลงรองพื้นหรืออะไรเงี้ย
ขั้นตอนนี้ก็เริ่มการ contour หน้าเลยค่ะ ซึ่งหน้าแต่ละคนก็จะ contour ไม่เหมือนกันนะคะ อย่าลงหนักนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็น เข้มเกินไป
You stuck on me in my laughing eyes.
ระวังนะคะ เดี๋ยวจะโป๊ะ ใช้นิ้วมือนี่แหละค่ะ แตะแล้วก็แตะจากช่วงหัวคิ้ว ค่อยๆลากลงมา ไปนะคะ เราก็จะเซตทุกอย่างนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นค่ะ วันนี้ก็จะใช้นี่เลยค่ะ ลอล่านะคะ ลอล่า Root Setting Powder จ้ะ ก็จะใช้แปรงหน้าตาแบบนี้ ใช้วิธีการ tap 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 อย่างนี้นะคะ เราจะไม่ลากมัน เราจะไม่แบบลากไปอย่างนี้เลย เพราะว่าเราไม่อยากให้สิ่งที่เราลงไปก่อนหน้านี้ คุณคุณทั้งหลาย พวกแบบที่เรา contour หน้าลงไป คอนซีลเลอร์หรืออะไรก็ตาม มันหายไปแล้วหน้าเราก็จะได้ไม่เป็นเส้นๆตามแปรงด้วย ก็จะใช้อย่างนี้ ไม่ต้องใช้เยอะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเขียนคิ้ว ก็จะใช้คอนลุกนะคะ Slim Brow นะคะ เป็นสี Deep Brown ค่ะ แล้วก็เลยใช้อีกด้านหนึ่งของเขานะคะ เนี่ยชอบที่จะหักอย่างนี้ <laughs> อันนี้คืออันที่หักแล้ว เพราะมันจะได้แบบองศามันจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบอย่างนี้สบายง่ายดี ขยี้เนื้อผลิตภัณฑ์ให้กระจาย เพราะว่าลุควันนี้เราเบาๆนะคะ เราก็จะไม่ต้องการคิ้วที่มันแบบว่าเป็นเส้นเห็นชัดเจน เป็นบล็อกอะไรเงี้ย เราต้องการให้มันแบบฟุ้งๆหน่อย ด้านบนเราก็จะแบบขยี้แล้วก็เอาเขาลงมาอย่างนี้ ส่วนด้านล่างก็จะขยี้แล้วก็ปัดขึ้นไป สาวที่คิ้วฉันฟุ้งนะ แต่ฉันก็เป็นคนคิ้วดกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ขังนี้เลยค่ะ เคที่ดอนะคะ Real Brow นะคะ โฟร์ ดี Tattoo Tint ค่ะยังไม่จบกับเรื่องของคิ้ว เราก็จะปัดคิ้วต่อนะคะ ด้วยที่ปัดคิ้วของนี่ ในเรื่องของคิ้วเสร็จไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่ตาเนาะ วันนี้ตาก็จะใช้ นี่เลย นะคะ The Bakery Pandora Box นะคะ ที่จะใช้ลงเป็นสีแรกในวันนี้นะคะ Heart Heart สี Heart เป็นสีแบบชมพู แชมเปญ แชมเปญ จะลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ก็จะใช้แปรงที่แบบ หัวแบบใหญ่ๆ แบบนี้ ลงให้ทั่วกระบอกตา อย่างนี้ พอเราลงทั่วกระบอกตาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลงข้างล่างด้วยให้มันคอนเน็กกับข้างบน อีก palette หนึ่งที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ Too Faced ค่ะ Chocolate Bar สี Peanut Butter นะคะ ลงที่ช่วงหางตา ช่วงหางตาถึงช่วงกลางตาค่ะ แล้วก็ตีขอบขึ้นมานิดนึง ที่ตรงกระบอกตา เสร็จแล้วเราก็จะ เบลนทั้งหมดทั้งมวล ตอนต่อไปนะคะ เราก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ของ Tree Concept นะคะ มันคือ Eyeshadow นะคะ แบบที่เป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ทาบนเปลือกตาได้เลย ซึ่งเราไม่รู้ว่าชื่อที่จริงแล้วมันเรียกว่าอะไร เพราะว่าพวกป้ายอะไรเงี้ยมันลอกออกไปหมดแล้ว ก็ใช้เป็นตัวแบบนี้นะคะ เขียนลงไปที่ ตรงเปลือกตานะคะ ถัดมาค่ะ เราจะเขียน inliner ข้างในนะคะ โดยใช้ดินสอ ของ Laura Mercier นะคะ สีน้ำตาลค่ะ พอเขียน inliner ข้างในเสร็จนะคะ ก็ใช้ตัวเดิมค่ะ ค่อยๆเติมด้านบนด้วย เสร็จแล้วก็ใช้ตัวแปรงนะคะ ที่ใช้เขียน liner เนี่ย ให้ฟุ้งๆ ดัดขนตานะคะ แล้วค่ะก็ปัดมาสคาร่าค่ะ วันนี้จะใช้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline นะคะ ขวดสีเหลืองแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ใช้เป็น สีน้ำตาลนะคะ ก็ติดขนตาปลอมค่ะ ขนตาปลอมบอกต่อนะคะ เบอร์ พี ศูนย์ห้าสาม ค่ะ เอาออกมาแล้วก็ตัดให้ พอดีกับตาเราค่ะ นะคะ เราก็มาติดกันเลยค่ะ ใช้กาวติดขนตาของ Coslook ค่ะ แล้วนะคะ ในระหว่างที่รอกาวแห้งเนี่ย ก็เดี๋ยวปัดขนตาล่างค่ะ ของ Maybelline นะคะ Hyper Curve Volume ค่ะ การสีปัดแก้มที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ เป็นของอีลานะคะ การ์ดสี Tremble ปัดไปที่ช่วงแบบ ข้างบนโหนกแก้มจ้ะ จนถึงช่วงหางตา ให้มันแบบว่าเป็นแบบตาคิ้วๆ ขี้อ้อนขี้อ้อนอะไรอย่างนี้ การปัดแก้มอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบเหมือนสาวญี่ปุ่นนะคะ จุบุจุบุนิดนึง เป็นการปัดแก้มใต้ตา เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้อีกสีหนึ่งปัดทับนะคะ ก็จะมี shimmer เล็กๆนะคะ มันจะเป็นแบบสีอ่อนๆแบบนี้เลยอะปัดไปไม่ค่อยเห็นสีหรอก ปัดช่วงแบบโหนกแก้ม ทั้งสองข้าง และสีลิปนะคะที่เราจะทาใน Valentine ลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เป็นลิป cushion นะคะของ Sephora ค่ะ Sephora Wonderful Cushion Matte Lip Cream นะคะ เป็นสี Wonderful Rosy ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือหรือใช้แปรงนะคะ แท็บมัน เสร็จแล้ว เรามีอีกเทคนิคหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้การเดทของคุณนะคะ ไม่แบบ เสียอารมณ์แบบแต่งหน้าไปเดท Valentine กันเนาะ ก็คงไม่อยากที่จะแบบว่าไป จุ๊บผู้ชายแล้วแบบมีรอยลิปสติกติดอยู่ตรงที่หน้าเขาหรือเสื้อเขาหรืออะไรเขาอย่างนี้มันก็ไม่ดีเนาะ ก็วันนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แป้งค่ะ เป็นแป้งฝุ่นของอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราใช้อยู่ ใช้แปรงที่เราใช้แหกปากไปเมื่อกี้นะคะ แตะแป้ง แบบนี้ แล้วก็แตะที่ปากของเราค่ะ และที่สำคัญค่ะ กินน้ำก็ไม่หลุด หรือจะจุ๊บจุ๊บผู้ชายก็ไม่ไปติดปากเขาแน่นอน หรือว่าไม่ไปติดแก้มเขาแน่นอนนะคะ
You're stuck on me in my laughing eyes. I can't pretend though I try to hide. I like you.
สำหรับ Valentine นี้ขอให้สาวๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ